ณตลาดที่ผู้คนพลุกพล่าน ร่มหลากสีไหวไปมากับลมเช้า เสียงต่อราคา หัวเราะเหรียญกระทบสลับกันเป็นจังหวะ หนูขอดูชิ้นที่โชว์หน่อยค่ะ อย่าซีเรียสสิหนู ชิ้นโชว์ไว้ให้ดูเฉยๆ ของหลังร้านเป็นของจริงเหมือนกัน เพื่อน เอนตัวเข้าหาจิ้มปลายเล็บเบาๆ เหมือนตรงไหน สี drop งานเย็บก็เบี้ยว เห็นชัดขนาดนี้ แม่ค้าถอนหายใจ โยกเอว ตาใครตามัน แต่ตาฉันมันเป็นของจริง จะซื้อก็ซื้อ ถ้าไม่ซื้อก็ไปไกลๆเลย ไม่ไปค่ะ แกะตรงนี้เทียบต่อหน้า ถ้าเหมือนก็จ่าย ถ้าไม่เหมือนก็ผ่าน กฎร้านต้องจ่ายก่อนถึงแกะได้ กฎผู้บริโภคต้องตรวจชิ้นที่เลือกก่อนจ่าย พี่จะขัดกฎหมายหรอ แม่ค้าคิ้วกระตุก เสียหลักเล็กน้อย พูดแรงไปไหมหนู แรงเพราะจริง ตัวอย่างสวยเวอร์ ของจริงโทรมๆแถมเสี่ยงตรวจอีก ไม่เหมือนตัวโชว์ก็ไม่ซื้อ แล้วหนูจะโพสต์เตือนคนในโซเชียลด้วย แสงขาว คลินิก เคาน์เตอร์เงา วางกล่องเครื่องเรียงเป๊ะเกินไป ชวนระแวงถุงพรีเมียม ส่องแวววาวด้านข้าง พนักงานยิ้มขาย มือเอื้อมไปหยิบถุง จ่ายก่อน เดี๋ยวพี่เปลี่ยนถุงให้ใหม่ ให้ดูพรีเมียม เดี๋ยวขอเช็ค serial เครื่องนี้ตรงนี้ต่อหน้า อย่าเพิ่งแตะถุง ลูกค้าคุณก่อนๆก็เชื่อใจร้านนะครับ ฉันเชื่อหลักฐานมากกว่าคำพูด พนักงานสูดหายใจมองกล้อง ถ่ายทำไมมันวุ่นวายไปหมดกันสลับไงคะ ถ้าของตรง จ่ายทันทีไม่ต้องเสียเวลา พนักงานยอมถอยครึ่งก้าวเช็คก็เช็ค serial ตรง รุ่นตรง สีตรง โอเค แต่ห้ามย้ายกล่องหลังคิดเงินนะทำไมคิดว่าร้านจะย้ายล่ะครับ เพราะฉันเคยโดนโกง วันนี้ไม่ให้โดนซ้ำ จ่ายหลังตรวจเท่านั้นค่ะ แดดบ่ายสะอาด เงาตัดบนพื้นหน้าบ้าน กล้องวงจรครอม กับมือถือบนขาตั้งเล็กๆ กรอบเทปกาวบนโต๊ะชี้ พื้นที่ตรวจ คนส่งของยิ้มมืออาชีพ ยื่นเครื่องสแกน รับของแล้วเซ็นตรงนี้เลยครับ ลูกค้าขยับกล่องเข้าเฟรม CCTV ได้ค่ะ วางตรงกล้องเลยนะกำลังอัดวิดีโอ กล่องบุบซีลมีรอย ซูมเก็บเวลา